ส่วนทางนักวิชาการสิ่งแวดล้อม ตอนนี้เป็นห่วงหนักมากเลยสำหรับปัญหาหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว ถ้าเกิดมีเชื้อโควิดปะปน ก็จะเกาะติดพลาสติกได้หลายวัน ทั้งแพร่ทางอากาศได้ ดังนั้นจึงต้องเก็บขนกำจัดอย่างถูกวิธีค่ะ ทางด้านของนายสนธิคชวัฒน์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทย มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุเลยค่ะ ว่าหน้ากากอนามัยใช้แล้วทิ้งผิดที่อันตรายมากกว่าที่คิด แจกถุงแดงให้ประชาชนใส่ขยะติดเชื้อได้ไหม มีการระบุนะคะบอกว่าประเทศไทยของเรามีขยะติดเชื้อที่เกิดจากหน้ากากอนามัยในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดเกือบ ยี่สิบ ล้านตันค่ะ หรือ สองหมื่น ล้านกิโลกรัม ช่วงเดือนมกราคมถึงสิงหาคม แล้วกำลังจะมีชุดตรวจโควิด เอ ที เค เพิ่มขึ้นอีก ขยะเหล่านี้นี่แหละอาจจะมีเชื้อโควิดปะปนอยู่ จึงจัดเป็นขยะติดเชื้อ เชื้อโควิดจะสามารถเกาะติดบนผิวพลาสติกได้นาน สองถึงสาม วัน แล้วแพร่สู่อากาศได้ด้วย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องได้รับการเก็บขนและกำจัดอย่างถูกวิธีค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะ หน้ากากอนามัยไม่ได้ทำมาจากกระดาษนะคะ แต่เกือบทั้งหมดเนี่ยทำมาจากพลาสติกที่จะถูกย่อยสลายได้อย่างสมบูรณ์ต้องใช้เวลานานถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปีค่ะ ถ้าเกิดเราทิ้งในที่สาธารณะอาจทำให้ท่อระบายน้ำอุดตันได้ แล้วถ้าเกิดนำไปฝังดินหรือตกลงไปสู่แม่น้ำแล้วลงสู่ทะเลก็จะกลายเป็นไมโครพลาสติกและนาโนพลาสติกที่ปลาและสัตว์น้ำกินเข้าไป แล้วจะไปสะสมในเนื้อเยื่อจนแพร่กระจายมาสู่มนุษย์ได้ ทำให้มีพลาสติกขนาดเล็กมากสะสมในร่างกาย ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆตามมาอีกมากทีเดียว ทีมงานของมหาวิทยาลัยสวอนซีในประเทศอังกฤษพบว่าหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วเมื่อทิ้งและตกลงไปในแหล่งน้ำจะถูกย่อยสลายเป็นไมโครพลาสติกและปลดปล่อยสารโลหะหนักที่อยู่ในเส้นใยพลาสติกของหน้ากากออกมา ได้แก่สารตะกั่วแคดเมียม และพลวงลงสู่แหล่งน้ำ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศวิทยาแหล่งน้ำต่อไป รัฐบาลโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงต้องพยายามจะเก็บรวบรวมและกำจัดหน้ากากอนามัยให้หมดไปไม่ให้ตกค้างอยู่ในสิ่งแวดล้อมก็ต้องมีการส่งเสริมและสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนทิ้งให้ถูกที่ถูกทางซึ่งงานวิจัยในประเทศจีนและอเมริกาพบว่าการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า มาจากการจัดการขยะติดเชื้อไม่ถูกหลักสุขาภิบาลถึงร้อยละสิบถึงร้อยละสิบห้า เพราะฉะนั้นรัฐบาลท้องถิ่นจึงมีการแจกถุงแดงที่จะมีตราสัญลักษณ์ขยะติดเชื้อให้ประชาชนทุกหลังคาเรือนเพื่อให้ประชาชนนำขยะที่เข้าข่ายติดเชื้อเช่นหน้ากากอนามัยถุงมือเฟสชิลด์สำลีทิชชู่เป็นต้นใส่ลงไปในถุงแดงแล้วพ่นสารคลอรีนหรือไฮเตอร์ลงในถุงก่อนที่จะมัดปากถุงให้แน่นแล้วนำไปใส่ในภาชนะข้างๆถังขยะชุมชนหน้าบ้านเพื่อให้พนักงานเก็บขยะสามารถเก็บแยกไปกำจัดด้วยการเผาในเตาเผาขยะติดเชื้อต่างหากต่อไปค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ